มื้อนี้ยายติ๋วมาหลังบ้านคือเก่าพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง นี่เขาเจ้าก็เอาเรือ เรือนี่มาจอดอยู่นี่พี่น้อง อันแฟนยายติ๋วว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องว่า อันเขานั่นเจ้าบ่เห็นติรถอันอันแมคโครน่ะ มันอยู่เทิงเรือน่ะ เขาเอามาตักแบบว่า ตักน้ำแบบว่าดินสกปรกแหมพี่น้อง อันอยู่นี่เอิ้นอันว่าอิหยังน้อยายติ๋วก็ลืมแฟนยายติ๋วว่า Schlamm อันแฟนยายติ๋วว่านั่นรถแมคโครนี่เขามาตักดิน ดินอันอันที่มันสกปรกแหมพี่น้อง เบิ่งน้ำก็ขึ้นมาหลายเดะพี่น้อง อันภาษาเยอรมันเพิ่นก็ว่า Schlammerde เนาะพี่น้องเนาะที่ตักขี้ดินขึ้นดินที่มันเป็นขี้ไคลน้ำแหมพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้มันเลิกลงมา ตอนนี้น้ำก็น้ำขึ้นเด้พี่น้อง ตอนที่ยายติ๋วมาถ่ายตอนนั้นน้ำมันก็บ่ทันได้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เรือเพิ่นก็พายไปพี่น้อง เห็นบ่ซุมที่เขาเจ้ามาพายเรือเล่นนี่กำลังสิเริ่มพายมาแล้วก็เจ็บเด้อพี่น้องบัดนี้เจ็บก็เช็ดซะพี่น้องนี่เห็นบ่ทางพู้นก็เป็นสะพานยายติ๋วก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเราเบิ่งว่าธรรมชาติ ธรรมชาติของบ้านยายติ๋วพี่น้อง นี่ก็ได้สะพานถ่ายที่ยายติ๋วยืนถ่ายพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วมาถ่ายฝั่งทางพี้ฝั่งทางพี้ก็เป็นแบบว่ามันธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะโค้งมาทางพี้ข้างหลังทางพี้ยายติ๋วสิให้พี่ให้น้องเราเบิ่งอันยายติ๋วไปถ่ายทางหน้านั่นก็บ่แม่นหยังเดะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นละเป็นโรงสีพี่น้องยายติ๋วมาถ่ายยืนถ่ายอยู่นี่มันบ่เห็นคักต้องไปฝั่งทางพู้นโรงสีอั่นแป้งแหมพี่น้องคันเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเขาเจ้าก็เอาแป้งข้าวมาโรงสีนี่มาสีเอา คือจั่งเราสิสีข้าวนี่ล่ะพี่น้องสีแป้งเฮ็ดแป้งเฮ็ดหยัง อันนี้ก็เป็นทางขึ้นไปบ้านยายติ๋วซอยบ้านยายติ๋วพี่น้องยายติ๋วก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเราเบิ่งว่ามื้อนี้อากาศก็ว่าดีก็บ่ดีปานใดจักหน่อยก็ฝนสิตกพี่น้องยายติ๋วก็เลยออกมาเบิ่งพี่น้องบ้านบ้านหลังนี้งามงามเบิ่งข้างเทิงก็มีอันระเบียงออกมาเพิ่นก็ปลูกต้นไม้ดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะยายติ๋วก็ย่างเล่นเด้พี่น้องยายติ๋วก็บ่มีหยังมื้อนี้เลาก็ย่างออกมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็อากาศก็บ่ทันได้แดดแล้วก็อึมครึมอยู่พี่น้องสิตกก็บ่ตกฝนน่ะก็ประมาณนี้ น้ำเพิ่นขึ้น พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเราด้วยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ